คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามันอยู่ที่ความยาวของบทความด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถ้าว่า
อยู่ที่ประเด็น
เราจะสองย่อหน้าสามย่อหน้า
นี้ เรา
อ๋อ
อย่างนี้ค่ะอาจารย์ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปนะไม่ไหวอ่ะฉันไม่อยากเขียนเยอะอาจารย์อาจจะต้องไปสั่งเขาว่าสร้างบทความโดยละเอียดอันนี้เราอาจจะ สร้างบทความไม่ละเอียดนะ <laughs> อันนี้คือละเอียดที่สุดใช่ไหมคะถ้าเราไม่ต้องการไม่ละเอียดอาจารย์ก็ตัดคำว่าละเอียดออกซะมันก็จะได้แบบคร่าวๆมาซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ทำงานให้ตรงใจผู้ค้าผู้ผู้ซื้อเนาะ ประมาณนั้นค่ะ อันนี้ได้ หรืออาจจะบอกว่าสร้างบทความโดยละเอียดสำหรับบทความชื่ออ่า ออกกำลังกายจำนวนห้าบทก็ได้อาจารย์มันก็จะตัดให้เราเหลือห้าบทมันก็จะย่อลงนะคะ อันนี้เราก็ทำไปเรื่อยๆทำไปจนเสร็จสมมุติเราทำเสร็จสิบหัวข้อเนาะนะคะอาจารย์ อาจารย์ก็มาสั่งพร้อมพร้อมสุดท้ายที่หนูให้อาจารย์คือการสรุปให้เขาสรุปเนื้อหาเนาะนี่สมมุติว่าหนูเขียนเสร็จแล้วนะสมมุตินะ อันนี้อาจารย์ก็จะต้องก๊อปไปวางไว้ใน Word อีกนะคะทีนี้สมมุติว่าหนูเขียนเสร็จแล้ว หนูก็จะไปก๊อปก๊อป prompt สุดท้ายเดี๋ยวหนูจะส่ง prompt นี้ไปให้อาจารย์ใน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 แชทหรือในไลน์กลุ่มนะคะอ่ะ เราก็จะต้องไปเขียนส่วนสรุปเนาะ ค่ะ คำว่าสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยคือเวลาเราเขียนบทความขายในในในเน็ตนะคะอาจารย์มันต้องสร้างแรงบันดาลใจเราถึงต้องใช้คำนี้เข้าไปด้วยมันถึงจะตรงใจโดนใจ นะคะ อ่าทีนี้ เมื่อกี้อันนี้ยังแชร์อยู่ไหมคะอาจารย์ โอเคหนูก็ไปบอกว่า ให้ขีให้ให้ช่วยสรุปบทความหมายความถ้าเราทำงานจนเสร็จนะคะอาจารย์ เอ ไอ มันก็จะเรียนรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำเรื่องนี้อยู่นะคะเขาก็จะสรุปเรื่องเรื่องนี้ให้เราเมื่อกี้เราตั้งชื่อเรื่องว่าแปลว่าเรื่องที่เราทำมาทั้งหมดเนี่ยแปดหัวเรื่องใหญ่ ทั้งหมดมันจะมีสิบเอ็ดหัวเรื่องใช่ไหมคะอาจารย์พอเราทำสิบเจ็ดเสร็จสิบเอ็ดหัวเรื่องนี้เนี่ยเราก็จะให้เขาสรุปให้เราซึ่งเราตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรแล้วนะลืม <laughs> เห็นไหมคะออกกำลังกาย
ออกกำลังเพิ่มกำไร
ออกกำลังโอเคขอบคุณมากค่ะอาจารย์ออกกำลัง ออกกำลังแต่มันคงสรุปได้ยังไม่ดีเพราะหนูทำได้แค่สองย่อหน้าเนาะอาจารย์นะ ออกกำลังเพิ่มกำไรนะคะ กำไรอ่ะ พร้อมน้ำเสียงที่ <laughs> โอเค ทีนี้เราลองให้สรุปแค่สองย่อหน้าที่หนูได้มาเมื่อกี้เนาะ ลองดูนะคะ อ่า ดูซิว่ามันจะตรงใจคนอ่านไหมเนาะ อ่าเขาบอกว่า อ่ะเขาเขาบอกว่าอะไรนะออกกำลังกายไม่ใช่เพียงกิจกรรมเพื่อสุขภาพแต่เป็นกลยุทธ์ลับที่จะพลิกโฉมธุรกิจของคุณ เมื่อคุณลงทุนกับสุขภาพของตัวเองคุณกำลังลงทุนกับอนาคตของธุรกิจร่างกายที่แข็งแรงจะเป็นเครื่องจักรอันทรงพลังที่ขับเคลื่อนความสำเร็จจิตใจที่สดใสจะเป็นแหล่งกำเนิดไอเดียสร้างสรรค์และการตัดสินใจที่ชาญฉลาดผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับนั้นไม่ใช่แค่สุขภาพที่ดีขึ้นแต่เป็นธุรกิจที่เติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนจงจำไว้ว่าทุกหยาดเหงื่อที่คุณลงทุนลงที่คุณทุ่มเทลงไปวันนี้จะกลายเป็นกำไรและความสำเร็จในวันข้างหน้าดังนั้นอย่ารอช้าลุกขึ้นมาออกกำลังกายและการเริ่มต้น และการเริ่มต้นและเริ่มต้นการเดินทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยฝันไว้เพราะเมื่อคุณออกกำลังกายคุณไม่ได้สร้างกำลัง คุณไม่ได้กำลังสร้างแค่ร่างกายที่แข็งแรงแต่กำลังสร้างอาณาจักรธุรกิจที่แข็งแกร่งไปพร้อมกันออกกำลังกายวันนี้เพิ่มกำไรวันหน้านี่คือสูตรลับแห่งความสำเร็จที่รอให้คุณพิสูจน์ อาจารย์รู้สึกว่าเขาแบบเฮ้ยอ่านแล้วฉันอยากออกกำลังกายไหมคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยาวไปนะ คนไทยมัน หาว่าคนไทยขี้เกียจอย่างเงี้ยเนาะเราก็ก๊อปข้อมูลนี้ก็ได้หรือว่าบอกว่า อ่าสรุปให้สั้นกว่านี้ก็ได้ค่ะลองเราบอกว่าสรุป สรุปให้สั้นกว่านี้สรุป ให้ สามห้าบรรทัดอ่ะห้าบรรทัด เดี๋ยวนะคะ สรุปพร้อมอ่า เขียนเขียนพร้อมน้ำเสียงที่สร้างแรงบันดาลใจด้วยไม่ได้ สรุปให้ห้าบรรทัด เขียนพร้อมน้ำเสียงที่สร้างแรงขอบคุณด้วยค่ะเดี๋ยวงอแง เอ่อ เอ ไอ มีงอแงนะคะบางตัวก็ขี้เกียจทำงานให้เราได้ค่ะ เนี่ยเราก็ต้องพูดเพราะๆ สองสองขอห้าบรรทัดยาวไป โอ้ย มันตกสระเอไปนิดนึง ห้าบรรทัด ผมให้มานั่งเกินมาเนี่ย เกินมาห้าบรรทัดสามอ๋ออันนี้มันต้องต่อกันเนาะเขาบอกการออกกำลังกายไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพแต่เป็นกลยุทธ์ความสำเร็จจึ๊กจึ๊กจึ๊ก เห็นไหมคะอาจารย์ ทุกหยาดหยดหยาดคือการลงทุนที่จะผลตอบแทนมหาศาลเห็นไหมคะเนี่ย จงจำไว้เมื่อคุณดูแลตัวเองคุณก็อ่า คุณกำลังดูแลธุรกิจไปพร้อมกันดังนั้นอย่ารอช้าลุกขึ้นมาออกกำลังกายกันเถอะ ประมาณนี้ ได้ไหมคะอาจารย์ ให้ถามหนูหนูเร็วเกินไปไหมมีตรงไหนที่อยากให้หนูทบทวนกลับไหมคะ
ผมขออนุญาตถามนิดนึงว่า
<laughs>
เอ่อเวลาเราเอ่อ ตั้งคำถามไปเนี่ยเราจะขอให้เขาช่วยบอกว่าหาแหล่งที่มาด้วยได้ไหม
อ่าอันนั้นถ้าเป็นงานวิจัยอ่าถ้าเป็นบทความแบบงานวิชาการเดี๋ยวหนูเอาให้ดูนะคะ
ต้องมีการอิงอ่าต้องมีการ
ใช่ค่ะอันนี้หนูเขียนทีนี้ถ้าเป็นบทความวิชาการอาจารย์อ่าอันนี้อันนี้หนูเขียนเรื่อง การมีส่วนร่วมเนาะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวนะคะ หนูกลับไปให้ดูเรื่องการมีส่วนร่วมนิดนึง อ่ะ พลังแห่งการมีส่วนร่วมจุดประกายความสำเร็จร่วมกันตั้งชื่อแล้ว ก็ให้แนวคิดอะไรมาเรียบร้อย ทีนี้หนูเขียนบอกว่าเขียนบทความเรื่องเมื่อกี้อ่ะพร้อมการอ้างอิงให้ถูกต้อง นะคะ อาจารย์ดู อันนี้เขาก็จะเขียนให้เราแล้วมีอ้างอิงด้วย เห็นไหมคะ แต่อาจารย์คะบางครั้งเราอาจจะต้องไปเช็คนิดนึงว่ามันถูกต้องไหมเนาะ เอ ไอ บางครั้งมันก็มโนนะอาจารย์ อาจารย์ก็จะต้องไปไปไปเช็คนิดนึงค่ะ เนี่ยเขาก็เอามาให้ให้หนูนี่นี่คือสิ่งที่เขาอ้างอิงมานะคะ มีทุกอันเลยมีอ้างอิงหมด แล้วมีบทสรุปแล้วก็ทำเป็นสารบัญให้เราได้ เอ้ยเขาเรียกบรรณานุกรมเนาะเราก็เช็คเรื่องพวกนี้ได้ค่ะ เราก็กลับไปเช็ค ทีนี้เมื่อกี้หนูก็ลองว่า อ่า เขียน อ่าอันนี้นะหนูบอกว่าจะช่วยให้ช่วยขยายความเรื่องนี้ สิบบรรอีกอีกสิบบรรทัด สมมติว่าเนื้อหามันสั้นไปเราอยากได้เนื้อหามันยาวกว่านี้เราก็บอกให้เขาขยายความนะคะเขาก็ขยายความเพิ่มให้เรา ทีนี้หนูบอกว่า เดี๋ยวนะ หนูบอกว่าให้เพิ่มเติมนักวิชาการไทยด้วย เห็นไหมคะ นี่เขาก็เขียนให้หนูต่อ ว่าเนี่ยเขาเพิ่มเติมนักวิชาการไทยมา อันนี้เราก็ต้องไปเรียบเรียงเนาะทีนี้จริง ๆ แล้วเราสามารถบอกว่า เพิ่มเติมนักวิชาการไทย แต่ถ้าเราบอกว่านี่มันเก่าเกินไปใช่ไหม เราก็บอกว่าระหว่างปีพศ สองห้าห้าหกถึงสองห้า หกเจ็ดแบบนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์ หรือให้อ้างอิงงานวิจัยเพิ่มเติม เราก็บอกเขาไปว่าให้อ้างอิงงานวิจัยเพิ่มเติมที่เป็น ของของไทยระหว่างปีพศสองห้าห้าหกถึงสองห้า หกเจ็ดอย่างนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์ คือบุ๊กไปเลยว่าเราอยากได้แค่อ้างอิงไม่เกินสิบปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้นี่คือชัดลงไปอีกนะคะ อันนี้หนูพูดหนูถามเขากว้างๆแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าเฮ้ยต้องเป็นพศอะไรนะคะ มันก็จะได้แบบนี้มาอาจารย์ นะคะเนี่ย อันนี้ก็คือได้หมดค่ะอาจารย์ก็อย่างที่หนูบอกต้องสั่งเข้าไปเลย ถ้าเราสั่งแบบกว้างๆที่หนูให้ไปเนี่ย ก็จะได้มาตั้งแต่พศเก่าๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราอยากได้ใหม่ๆ เราก็บุ๊กเข้าไปนะคะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ให้ถาม <laughs> ท่าน อื่นๆเป็นยังไงบ้างคะ เร็วไปไหม ค่ะ จริงๆ ถ้าเป็นบทความวิชาการเราต้องมีเวลาเรียนกันอีกเยอะ เพราะมันมีรายละเอียดเนาะ อันนี้หนูถึงเขียนบทความแบบให้หากินกัน <laughs> ให้ทำมาหากิน นะคะ ค่ะ อาจารย์ขามีอะไรจะถามไหมคะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ ทีนี้ มาอีกอันหนึ่งที่อันนี้อาจจะต้องพูดคร่าวๆให้ฟังก็คือ เอ ไอ สำหรับการเขียน งานวิจัยอะนะคะ มันจะมันจะเยอะไปไหม โอเค ทีนี้อีกอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือที่หนูได้รับหน้าที่มาก็คือการทำวิจัย เอ ไอ ให้สนุก <laughs> ทำวิจัยด้วย เอ ไอ ให้สนุกผ่านพร้อมเหมือนกันค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยต้องบอกว่าเขาสามารถตั้งแต่เขียนความเป็นมาเขียน งานวิจัยค้นคว้าเอกสารงานวิจัยทบทวนวรรณกรรมอะไรให้เราได้หมดเนี่ย เอ ไอ เขียนบทความ เอ ไอ เขียนเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็สังเคราะห์รูปแบบ เอ ไอ เขียนวิธีดำเนินการ เอ ไอ เขียนวิเคราะห์ วิเคราะห์ข้อมูลและแปลผล เอ ไอ สรุปอภิปรายและข้อเสนอแนะ แต่ว่าหนูต้องบอกว่าทางนี้และทางนั้นเนี่ยต้องต้องบอกว่าเขาเป็นได้แค่ผู้ช่วยเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าเวลาเราเขียนเนี่ย เราเองเนี่ยต้องบอกว่าเราก็เขียนได้ไม่สละไม่ได้แบบ เขาใช้คำว่าอะไรนี่ไม่โอเวอร์เท่ากับ <laughs> เอ ไอ อะนะคะ จริงๆ เอ ไอ เนี่ยเขียนได้ดีมากดีมากที่สุดเลย หนูเป็นคนทำวิจัยมาตลอดเป็นนักวิจัยมาตลอดหนูเจอ เอ ไอ หนูยังตอนแรกที่หนูคิดอะนะคะ ความคิดแวบแรกที่เกิดขึ้นในใจหนูก็คือ ฉันไม่สอนเรื่องนี้ให้ใครหรอก <laughs> ตอนนั้นตอนนั้นหนูตกใจมากค่ะอาจารย์หนูหนูนั่งทำทำแล้วก็ลองใช้เข้าไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันทำได้ไปขนาดนี้เนี่ย จนหนูกลัวมากเลยกลัวว่าเฮ้ยถ้าอย่างนี้ อ่าอาชีพนักวิจัยที่เราเป็นอยู่มันก็จะสูญหายไปเนื่องจากว่า เอ ไอ เนี่ยมันจะมันจะทำงานวิจัยแทนเรา แต่จริง ๆ แล้วไม่ใช่ค่ะอาจารย์สุดท้ายแล้ว เอ ไอ เนี่ยอ่าเขาเป็นได้แค่ผู้ช่วยเราเองต้องเป็นคนที่ อ่าใช้ภาษาของเราเอง แล้วก็เช็คข้อมูลความถูกต้องด้วยตนเอง เพราะว่าบางเรื่องเนี่ยอย่างที่หนูเล่าให้ฟัง เอ ไอ เนี่ยก็สามารถมโนมโนให้เราได้ทุกเรื่องเหมือนกันนะคะ ทีนี้ อันเนี้ยหนูคงไม่ได้ให้อาจารย์ท่านอาจารย์แต่ละท่านลองทำอะนะคะ เดี๋ยวหนูจะลองทำให้ดู จริงๆหนูไม่ลองหรอกหนูทำมาแล้วเดี๋ยวหนูจะให้ดูว่าเขาทำงานอะไรให้เราได้บ้าง ซึ่ง ต้องบอกว่าช่วยช่วยประหยัดเวลาเราได้เยอะนะคะ บางทีเราคิดไม่ออกเนี่ย เราก็ให้เขาช่วยคิดเนี่ยได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูลองให้ทำให้ดู นะคะ ทีนี้อันนี้ อ่าหนูก็จะใช้ Claude เหมือนเดิมนะคะอาจารย์อย่างที่หนูบอกอ่ะ จริงๆเราใช้ได้หลายตัวแต่หนูรู้สึกว่าหนูถูกโฉลกกับ Claude หนูก็จะใช้ Claude บ่อยอะนะคะ ทีนี้เดี๋ยวหนูให้ดูว่าที่ใช้ใช้งานไป เพราะว่าหนูก็สอนสอนอยู่ในเรื่องของการใช้ เอ ไอ นั่นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ได้ อ่า อันนี้หนูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อ่า เหมือนตัวเนี้ยค่ะ บางทีเราพอเราแต่งตั้งเขาไปนะคะอาจารย์เขาไม่ทำงานต่อให้เราแบบเนี้ย เราก็จะต้องเปลี่ยนตัวตัวอื่นนะคะ มันมีหลายตัวที่แบบพอเราสั่งงานแล้วมันไม่
เทียนครับเสร็จแล้วยังเทียน
ไม่เดิน
โอ้ย ไปกลับบ้าน ฟ้า
อันนี้ สำเร็จ อ่าหนูคืออย่างที่บอกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องแต่งตั้งเขาเนาะสวัสดีค่ะ คุณคือนักวิจัยและพัฒนาและเป็นผู้ช่วยที่ดีของฉันได้ไหม ก็แต่งตั้งเขาเป็นผู้ช่วยเป็นนักวิจัยและพัฒนานะคะ พอดีหนูสอนหัวข้องานวิจัยและพัฒนาอยู่ก็เลยตั้งทีนี้ หนูบอกว่าอันนี้ก็ลองดูค่ะอาจารย์ช่วยคิดหัวข้อวิจัยและพัฒนาการบริหารแบบมีส่วนร่วม อันนี้คือตั้งกว้างๆมาก อันนี้คือสิ่งที่เขาเจนมาให้เรา จริงๆเวลาวันนั้นเราเรียกว่าเจนเนาะ ก็บอกว่าเนี่ยหัวข้อที่น่าสนใจมีอะไรบ้างเขาตั้งมาเรายังไม่โดนใจ มันมีบางบางเรื่องก็น่าสนใจยังไม่โดนใจนะคะแล้วก็บอกว่าช่วยคิดหัวข้อและ วิจัยและพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมอันนี้เจาะจงเข้าไปอีก สำหรับโรงเรียนประถมดูซิอ่ะอันนี้เขาก็ตั้งมาให้หนู ก็สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเรื่องอาจารย์ ก็ยังไม่โดนใจหนูนะหนูก็บอกว่าอีกทีช่วยคิดหัวข้อเรื่องนี้อีกทีแล้วก็โรงเรียนประถมศึกษา นะคะ แล้วก็ก็ตั้งมาให้หนูประมาณนี้ นะคะก็ยังไม่โดนใจเนาะ <laughs> ก็ตั้งอีกถึงบอกว่าช่วยคิดหัวข้อและวิจัยและพัฒนารูปแบบการมีบริหารมีส่วนร่วมของนักเรียนโรงเรียนประถมศึกษา ยี่สิบ หัวข้ออ่ะเขาก็ตั้งมาให้หนู ยี่สิบ หัวข้อ นะคะ นะ ไม่ว่าเราจะสั่งเขาเท่าไหร่อาจารย์สั่งว่าห้าสิบหัวข้อเขาก็ทำให้เราห้าสิบหัวข้อ แต่บางทีพร้อมของหนูเนี่ยมันไม่โอเคแรกๆเห็นไหมคะมันก็จะทำให้เราเนี่ยตั้งชื่อไม่โดนใจอ่ะทีนี้หนูก็เลยเปลี่ยนว่าอ่ะช่วยคิดหัวข้อวิจัยและพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมโรงเรียนประถมศึกษา ยี่สิบ หัวข้อนะคะอันนี้เขาก็ตั้งให้หนูเห็นไหมคะ ยี่สิบ หัวข้ออีก นะคะแล้วก็ทีนี้ถ้าเรารู้เราเข้าใจเรื่องงานวิจัย อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็ลองหาหัวข้อในที่เขาตั้งดูเราต้องเป็นคนตัดสินใจเพราะว่าข้อแรกที่หนูบอกว่าเราต้องมีความรู้เรื่องนั้นๆก่อน นะคะ อันนี้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเขาช่วยเราสรุปเอกสารก็ได้นะคะอาจารย์ อันนี้เดี๋ยวไหนๆก็เจอตัวนี้พอดีเล่าให้ฟังนะทีนี้เวลาเราอ่านเอกสารไม่ว่าจะเป็นบทความหรือเป็นหนังสือเป็นหนังสือออนไลน์ค่ะอาจารย์ถ้าเราจ่ายเงินเนี่ยจริงๆเราสามารถใส่งานวิจัยหรืออะไรไปทั้งเล่มให้เขาสรุปให้อ่ะได้แต่ อันนี้ต้องบอกเลยว่าห้ามเด็ดขาดคำว่าห้ามเด็ดขาดคือบทความเนี่ยใส่ได้เช่นบทความสักสิบหรือสิบสามหน้าเนี่ยบทความเป็นบทสรุปงานวิจัยอะไรเงี้ยเราใส่เข้าไปแล้วให้เขาสรุปให้เนี่ยได้แต่ห้ามใส่บทความเอ้ยห้ามใส่งานวิจัยเป็นเล่มเข้าไปเด็ดขาด เพราะ มันจะเอาของเราไปใช้และที่สำคัญงานวิจัยเนี่ยเวลาเราเอามาจากไทยลิสหรืออะไรก็ตามที่เราโหลดออกมาเนี่ยค่ะอาจารย์มันเป็นลิขสิทธิ์ของคนไทยเขาไม่ให้เผยแพร่ แบบเอาไปใส่ให้กับ เอ ไอ เพราะ เอ ไอ เนี่ยเขาจะอ่าเขาเรียกว่าจะเผยแพร่ทั่วโลกใช่ไหมคะแต่งานวิจัยที่เป็นของคนไทยเนี่ยมันจะอยู่ในไทยลิสซึ่งเขาให้คนไทยเท่านั้นที่ใช้ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอางานวิจัยของคนอื่นใส่เข้าไปแล้วให้ เอ ไอ สรุปได้นะคะมันผิด มันมีจรรยาบรรณของมันที่จะใช้อยู่นะคะมี จริยธรรมเขาเรียกจริยธรรม เอ ไอ นะคะ และถ้าเราให้เขาสืบค้นประวัติของใครเขาก็จะไม่ทำเพราะมันเป็นจริยธรรม นะคะ อันนี้เราก็ต้องระวังด้วยเวลาเราใช้งานนะคะ อันนี้หนูก็ให้ลองสรุปบทความนี้เขาก็สรุปให้หนูได้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องมาหัวข้อตรงนี้แป๊บนึงค่ะ อันนี้ข้ามไปไกลละ
อาจารย์ครับขอถามนิดนึงฮะ
ค่ะ
หมายความว่าเอ่อไอ้เวลาสรุปทั้งเล่มเนี่ยคงทำไม่ได้นะเอาไปแต่หมายความว่าถ้าเรา ไปก๊อปปี้สักสามหน้าแล้วก็ส่งเข้าไปแล้วบอกช่วยเรียบเรียงหรือสรุปอย่างนี้ได้ใช่ไหม
อ่า อย่างนี้ได้ค่ะอาจารย์ แต่เราไม่ควรเอาของใครใส่เข้าไปทั้งเล่ม เดี๋ยวนะ อันตัวนี้ไม่ค่อยเดี๋ยวหนูต้องหาอีกตัวหนึ่งให้ที่จะได้เห็นกระบวนการทั้งหมดเดี๋ยวนะคะอาจารย์ขอโทษด้วยค่ะ มีหลายตัวเยอะ เดี๋ยว นะคิด เมื่อกี้เราลองเจนชื่อเรื่องเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันหนูก็แต่งตั้งเขาเป็นผู้ช่วยนักวิจัยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ทำสิบเรื่อง ทีนี้เดี๋ยวหนูจะให้ดูว่าเขาเจนหนูให้เขาทำห้าสิบเรื่อง อ่ะ เนี่ย ตอนแรกหนูบอกให้ทำเรื่องของการมีส่วนร่วมเนาะเกี่ยวกับโรงเรียนค่ะอาจารย์ แล้วหนูก็บอกว่าให้คิดหัวเรื่องให้หนูห้าสิบเรื่อง อาจารย์ ไม่ถึงนาทีเนาะเขาก็คิดหัวเรื่องมาให้หนูห้าสิบเรื่องอาจารย์เนาะ เนี่ย ไปเลือกดูสิเราอยากได้เรื่องอะไร เนาะ อ่าห้าสิบเรื่องอาจารย์ ถ้าสมมุติเขามาแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วมันยังไม่จบอาจารย์ก็บอกว่าต่อเขาก็จะคิดให้จนครบห้าสิบเรื่องนะคะ อ่ะทีนี้หนูบอกว่าช่วยคัดกรองเรื่องที่สอดคล้องกับทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดให้หนูสักสิบเรื่องสิ เห็นไหมคะเขาก็คัดเลือกให้หนูสิบเรื่อง อาจารย์ดูแต่ละเรื่องน่าทำทั้งนั้นเลย <laughs> น่าสนใจ ชื่อเรื่องน่าสนใจ นะคะเนี่ยเขาก็คิดมาให้หนูสิบเรื่อง แล้วก็หนูบอกว่างั้นคิดเกี่ยวกับอ่านักเรียนประถมเนาะสักสิบเรื่องสิเขาก็คิดแบบมาให้อีกสิบเรื่องจากห้าสิบเรื่องอะเนาะเมื่อกี้เขาคิดให้หนูห้าสิบเรื่องเนาะก็คิดให้อีกห้าสิบเรื่อง ทีนี้หนูบอกว่า อ่าจริงๆยังไม่ต้องสังเคราะห์ต้องให้เขาเขียนนั่นก่อน เราสามารถให้เขาเขียน เนี่ย โอเค มีอีกอันหนึ่งที่หนูให้เขาทำดูนะคะอาจารย์ หนูว่าช่วยตั้งชื่อเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้กลุ่มสาระวิทย์ชั้นป หก เนาะ เขาก็ตั้งชื่อให้หนู นะคะ ตั้งชื่อตั้งชื่อตั้งชื่อเสร็จ ทีนี้หนูบอกว่าช่วยตั้งชื่ออีกรอบหนึ่ง เขาก็ตั้งให้อีก ถ้าเป็นเราเราคิดไม่ไหวหรอก ตั้งหลายรอบเกินปวดหัว มันนี่เขาก็ตั้งชื่อให้หนูเสร็จ นะคะสิบเรื่องอีก หนูว่าอันนี้เน้นเน้นทัศเน้นศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอันนี้หนูสั่งเขาแปลว่าหนูสั่งเขาไม่รู้เรื่องเขาเลยทำเนื้อหามาให้แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องชื่อเรื่องวิจัยนะคะทีนี้หนูก็เลยลองก๊อปชื่อเรื่องมาสักเรื่องหนึ่งที่หนูสนใจเนาะหนูก็สมมติว่าหนูได้ชื่อเรื่องแล้วหนูก็ก๊อปมาหนึ่งเรื่องหนูบอกว่าช่วยเขียนวัตถุประสงค์การพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมจึ๊กจึ๊กจึ๊ก <laughs> การคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาของนักเรียนประถมศึกษานะคะ ศึกษาสภาพปัจจุบันปัญหาเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไหมอาจารย์ว่าแล้วก็เป็นพัฒนารูปแบบทดลองใช้รูปแบบแล้วก็ประเมินประสิทธิผลของรูปแบบ อ่ามีตั้งห้าหกเจ็ดข้อแต่ถ้าเราจะเอาเราก็อาจจะต้องเอาสามสี่สี่สี่ข้อเนาะประมาณนี้นะคะหนูก็บอกว่างั้นตั้งอีกรอบหนึ่งหนูยังไม่ได้ตรงใจเลยอ่ะก็ตั้งให้หนูอีกรอบหนึ่งนะคะก็ตรง ตรงใจบ้างไม่ตรงใจบ้างเราก็เอามาทำทีนี้ อันนี้เป็นสาขาศิลปะอ่ะถ้าลองตั้งสาขาศิลปะก็ตั้งได้ค่ะนะคะ อ่าเขาก็ตั้งชื่อเรื่องมาให้หมดทีนี้เราบอกว่าถ้าเราอยากจะช่วยเขียนวัตถุประสงค์เราเลือกมาหนึ่งชื่อเรื่องเนาะหนูก็บอกว่าช่วยเขียนวัตถุประสงค์การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ทัศนศิลป์โดยใช้สเต็มสำหรับ สตรีม สตรีมสำหรับนักเรียนชั้นป หก อ่ะนี่เขาก็ตั้งชื่อตั้งวัตถุประสงค์ให้หนูเรียบร้อย สิบแปดเก้าเราเราก็เลือกไปถ้าเรารู้อันไหนเราก็เอาเฉพาะ สี่ห้าข้อหรือจะเอาทั้งหมดเขาก็ไม่ได้ว่าแต่ ถ้าเราทำงานไม่ไหวเราก็เลือกสี่ข้อห้าข้อแล้วแต่เราใช่ไหมคะทีนี้หนูบอกว่างั้น จากชื่อเรื่องเมื่อกี้เนาะ ช่วยค้นคว้าแนวคิดอ่ะอันนี้หนูเอาอีกเรื่องหนึ่งมาให้เขาทำให้ดูเอาช่วยค้นคว้าแนวคิดทฤษฎีการพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมที่ส่งเสริมการพัฒนาทักษะความเป็นผู้นำและการทำงานเป็นทีมของนักศึกษาเห็นไหมคะ เขาค้นทฤษฎีมาให้หนูเพียบเลย เพราะตอนแรกหนูว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำเรื่องนี้เราจะเอาข้อเอาเนื้อหาอะไรมาบ้างใช่ไหมคะเขาก็ค้นข้อมูลมาให้เราเนาะ แต่ว่า ปัญหาของเราเอ้ยไม่มีอ้างอิงเลย มันทำงานไม่ได้นะแบบนี้ <laughs> หนูก็เลยบอกสั่งใหม่อีกสั่งอีกว่าอ่ะขอค้นคว้าแนวคิดเกี่ยวกับรูปแบบการบริหารอีกรอบอ่ะเขาก็หามาให้หนู นะ นะคะทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงตรงว่ามีอ้างอิงหนูก็บอกช่วยขยายความทฤษฎีสมมุติเราเราเขาให้ทฤษฎีมาแล้ว เราไม่รู้เราก็บอกว่าช่วยขยายความทฤษฎีเมื่อกี้ข้างบนที่เราได้มานะคะเราก็ก๊อปเนื้อหาตรงนั้นมาบอกให้เขาขยายความเขาก็ขยายความให้เห็นไหมคะอาจารย์ เขาก็ขยายความให้เรา แล้วก็เราบอกว่าแค่ขยายความไม่พอช่วยหานักวิชาการเกี่ยวกับทฤษฎีนี้ให้เราเห็นไหมคะเขาก็หานักวิชาการที่เกี่ยวกับทฤษฎีนี้ให้เราด้วย นะคะอาจารย์ ก็จะได้มาโน่นนี่นั่น อ่ะ อันนี้ตั้งไว้ก่อนเนาะแล้วก็บอกว่า
อาจารย์
ช่วยอธิบายอธิบายความหมายของการบริหารมีส่วนร่วมหนูก็ทำของหนูไปเรื่อยๆนะคะอันเนี้ย ไอเนื้อหาที่หนูต้องการทีนี้ หนูหนูสอนอยู่หลายท่านวันนั้นน่ะหนูก็เลยทำตัวอย่างหลายๆคนน่ะนะคะหนูก็บอกว่า งั้นหนูลอง อ่านะหนูบอกว่าให้เสนอ ให้ช่วยค้นคว้าแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์โดยใช้กระบวนการสืบเสาะสืบเสาะหาความรู้ชั้นป หก เห็นไหมคะเขาก็ทำให้ว่าควรจะมีทฤษฎีอะไรบ้างอาจารย์ นะคะทฤษฎีบูโน่ทฤษฎี inquiry based อะไรเนี่ยทฤษฎีการร่วมมือทฤษฎีประเมินเพื่อการเรียนรู้อ่ะ ทีนี้อันนี้เรื่องของศิลปะอีกหนูก็ให้เขาค้นหาเรื่องความรู้เกี่ยวกับของงานเกี่ยวข้องกับศิลปะเขาก็บอกให้มีแนวคิดสตรีมแนวคิดพหุปัญญาแนวคิดโน่นนี่นั่นเขาก็หาให้เรา นะคะอาจารย์เนี่ยประมาณนี้ทีนี้หนูบอกว่างั้น เมื่อกี้เราหาความรู้ไว้บ้างแล้วเนาะเราบอกว่างั้นช่วยสังเคราะห์รูปแบบให้ฉันหน่อยสินะคะเขาก็สังเคราะห์รูปแบบว่าถ้าจะเสนอผลการสังเคราะห์รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมเนี่ยทำยังไงบ้างก็ศึกษาแนวคิดทฤษฎีศึกษาบริบทสังเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเขาก็จะบอกเรามา ไม่รู้เห็นไหมหนูอาจจะไปเร็วหน่อย นะคะเขาก็จะในการพัฒนารูปแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะสังเคราะห์รูปแบบให้เราเขาก็จะบอกว่ารูปแบบมีอะไรบ้างสังเคราะห์มาให้เห็นไหมคะ อ่ะตรวจสอบรูปแบบอะไรเงี้ยเขาก็จะทำให้เราขยายผล อ่ะพอขยายหนูบอกว่างั้นลองสังเคราะห์รูปแบบวิทยาศาสตร์อีกอ่ะเขาก็ทำให้เราอีก อันนี้นะคะ นะ เขาบอกว่า สังเคราะห์ข้อมูล มาประกอบด้วยอะไรบ้างก็ก็ทำมาให้นะคะอาจารย์ เสร็จแล้วก็ศึกษาความพึงพอใจเผยแพร่ก็ว่าไปสังเคราะห์ทัศนศิลป์อีกอ่ะมาให้เขาทำอีก เขาก็ได้ข้อมูลมาให้ นะคะ ทีนี้อันนี้อันนี้แค่สังเคราะห์รูปแบบนะอาจารย์ทีนี้หนูบอกว่า ช่วยบอกขั้นตอนการศึกษาและวิเคราะห์แนวคิดทฤษฎีงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ขั้นตอนการศึกษานะเราจะเป็นบทที่สามเนาะประมาณนั้นเขาก็ทำให้เราเห็นไหมคะ เขาบอกว่าขั้นตอนการศึกษาต้องทำยังไงอย่างน้อยเขาก็ช่วยเราเขียนขั้นตอนแรกๆให้เราเนาะเราก็ค่อยไปปรับปรุงอ่ะอ่ะนี่ก็ลองเขียนให้เรานะคะ อ่ะทีนี้เราทีนี้หนูก็บอกว่างั้นเอาใหม่ ช่วยออกแบบการวิเคราะห์ข้อมูลเรื่องนี้ให้หนูหน่อย เห็นไหมคะ เพื่อกำหนดกรอบแนวคิดในการพัฒนารูปแบบ อ่ะเราก็ให้เขาออกแบบ กรอบแนวคิดอ่ะเขาก็ทำให้เรานะคะวิเคราะห์ วิเคราะห์ช่องว่างและการเปรียบเทียบวิเคราะห์ความสัมพันธ์ นะคะ แล้วก็วิเคราะห์บริบท วิเคราะห์เชิงวิพากษ์และการสังเคราะห์อะไรเงี้ยก็ทำให้เราเสร็จ งั้นหนูบอกว่าออกแบบผลการวิเคราะห์ข้อมูลก็คือวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งลองดูซิศึกษาสภาพปัจจุบันความและความต้องการในการพัฒนารูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์และการแก้ปัญหาของนักเรียนชั้นประถมนะคะ เขาก็สร้างเครื่องมือให้หนู อ่ะอันนี้หนูบอกให้ออกแบบผลการวิเคราะห์เนาะ <laughs> เขาก็เห็นไหมคะบทที่สี่ นี่เขาก็ออกแบบผลการวิเคราะห์ให้หนู อ่าหนึ่งเห็นไหมคะ อืมเนี่ยปัญหาและอุปสรรคมีอะไรบ้างก็บอกมาหมดนะคะ แล้วก็ออกหนูก็เลยบอกว่างั้นออกแบบเครื่องมือสิฉันอยากได้เครื่องมืออ่ะ ก็คืออยากได้เครื่องมือไปศึกษาถ้าจะศึกษาวัตถุประสงค์ข้อนี้ฉันต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างหนูก็บอกออกแบบเครื่องมือก็ไปก๊อปวัตถุประสงค์ข้อที่หนึ่งมาใส่ เนาะมีเครื่องมืออะไรบ้างหนูก็บอกเขาก็สร้างแบบสอบถามเห็นไหมคะเขาจะมีแบบสอบถามสำหรับผู้บริหาร แบบสอบถามสำหรับครูแบบสอบถามสำหรับนักเรียนแบบสอบถามผู้ปกครอง แบบสัมภาษณ์สัมภาษณ์ใครบ้างแบบสังเกต สังเกตแบบทดสอบอ่ะแบบวิเคราะห์เอกสารนี่ก็สร้างเสร็จทีนี้อันนี้หนูสอนหลายคนเนาะหนูก็เลยทำไปแต่ละอันเดี๋ยวหนูจะให้ดูว่า อ่าพอออกแบบเครื่องมือเสร็จ เห็นไหมคะหนูบอกว่าหนูเป็นคนขี้เกียจหนูก็ว่าช่วยสร้างแบบสอบถามเนี่ยสร้างเลยสร้างเลย ไม่แค่ออกแบบนะสร้างแบบสอบถามความต้องการเรื่องนี้ให้หนูเขาก็สร้างให้หนูเห็นไหมคะอาจารย์เป็นแบบ checklist เนาะ เห็นไหมเพศชายเพศหญิงอายุระดับการศึกษาประสบการณ์ความต้องการมากมากน้อยปานกลางน้อยที่สุดเห็นไหมคะทำแบบ stick ห้า rating scale ให้เราห้าหกเจ็ดแปดอันนี้ทำให้เราเลยแบบสอบถามบางครั้งในเรื่องพวกนี้มันก็เหนื่อยสำหรับเราหนูบอกว่างั้นหนูหนูเป็นคนขี้เกียจอีกหนูว่าสร้างแบบแบบแบบสอบถามแบบตารางให้เลยได้ไหม อ่ะมีทำแบบตารางให้เรียบร้อยอาจารย์ อันนี้เขาสร้างแบบตารางให้หนูนะ อ่ะทีนี้ห้าสี่สามสองหนึ่งอาจจะไม่เห็น ไหมคะ เราก็ไปใส่มากที่สุดน้อยปานกลางอะไรก็ว่าไปถูกไหมคะแต่เขาทำเป็นตารางให้เราละถ้าทำเป็นตารางก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้หนูบอกว่าไหนลองใช้จะใช้สถิติอะไรบ้างเราก็ถามเขาเขาก็บอกว่าอ่ะ ถ้าเราจะวิเคราะห์เรื่องนี้จะใช้สถิติอะไรอ่ะเขาก็บอกเรามาเห็นไหมคะถ้าเป็นเพศอายุประสบการณ์ใช้วิเคราะห์ที่ได้จากคำถามปลายปิดเช่นอะไรใช้ค่าเฉลี่ยใช้ความถี่ใช้ค่าเฉลี่ยโน่นนี่นั่นใช้สถิติเชิงอนุมานนะการวิเคราะห์เนื้อหานี่ นะคะหนูว่างั้นก็ลองออกแบบผลการวิเคราะห์ให้เขาก็ออกแบบผลการวิเคราะห์ให้เราก็คือบทที่สี่ของเราเนาะ แล้วก็ อันนี้หนูอาจจะสอนแบบมั่วๆเร็วๆแต่จริงๆแล้วทำได้ละเอียดกว่านี้ <laughs> ทีนี้เห็นไหมคะเขาออกแบบผลการวิเคราะห์ หรือวัตถุประสงค์ข้อแรกการศึกษาความต้องการเห็นไหมคะ เขียนให้เราเรียบร้อยนะ ไม่ใช่แค่ออก <laughs> อาจารย์เขียนรายงานให้เราเรียบร้อยเลยค่ะเสร็จแล้วหนูบอกว่างั้นช่วยอภิปรายผลให้หนูหน่อยสิในข้อข้อที่หนึ่งอะเนาะ มีการอภิปรายผลให้หนูเห็นไหมอาจารย์ ใส่อ้างอิงเรียบร้อย นะคะมีอ้างอิงอะไรให้เรียบร้อยเลย อ่ะอันเนี้ยอภิปรายผลเสร็จหนูก็บอกว่างั้นเขียนข้อเสนอ อันอย่างอื่นเนี่ยยังไม่เท่าไม่ตรงใจหนูเท่ากับเขียนข้อเสนอแนะการวิจัยนะคะ เขียนดีมาก มีดีจนเราไม่กล้าใช้อาจารย์นี่เดี๋ยวอาจารย์ลองดูนะ ว่าขอข้อเสนอแนะเพื่อการวิจัยเห็นไหมคะเนี่ยควรมีการศึกษาสองสามสี่ห้าหก เจ็ดข้อควรควรโน่นนี่นั่น นี่คือเสนอแนะเพื่อการวิจัย เห็นไหมคะทีนี้หนูก็เลยลองอีกเอาเขียนบทที่หนึ่งให้ฉันหน่อยสิฉันก็เริ่มขี้เกียจละก็เขียนบทที่หนึ่งให้หนูด้วยนะ อ้างอิงให้เรียบร้อยอ่ะอ่ะอาจารย์ดูสิคะ อ่ะ บทที่หนึ่งมีอะไรบ้างอ่ะก็มีความเป็นมาเนาะ ถึงจะมีเข้าแต่อย่างน้อยได้คร่าวๆมาแล้ว สองเขียนวัตถุคำถามการวิจัยให้หนูด้วย อ่ะเขียนวัตถุประสงค์การวิจัยอ่ะ ขอบเขตเขียนให้เรียบร้อย ขอบเขตการวิจัยประชากรกลุ่มตัวอย่างมีหมด ขอบเขตด้านตัวแปรขอบเขตด้านระยะเวลานิยามศัพท์อาจารย์ดูเขียนให้ครบค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ ก็เขียนเสร็จ เรียบร้อย <laughs> จึงไม่อยากทำให้ดูว่าหนูทำทุกข้อ ค่ะอันนี้ประมาณนี้ก่อน ให้ถาม คือเวลานั่งคุยกับ เอ ไอ ก็ก็ปลื้มใจไปนะคะว่าเออเขาก็ช่วยช่วยงานเราให้ ให้มัน เขาเรียกอะไรสะดวกขึ้นเนาะ ให้ถามกันค่ะนี่แค่บทที่หนึ่งเนาะกับตัวอย่างคร่าวๆในงานวิจัย
ครับ ครับครับ